สวัสดีครับ มา บ้านพานเต๋าครับ เห็นว่ากลับมาจากหาเห็ดแล้วก็เลยจะพา มาดูเห็ดพานเต๋านะครับเราจะพาไปใส่เบ็ด เต๋า
เอาเลย
พานเต๋าครับ
สวัสดีครับ พันเต่าครับ
เห็ดครับพี่น้องนี่ที่พานเต๋าได้มาครับไปหาอยู่ ไหนนะ
บ้านกวดครับ
ไปบ้านกวดครับ โอ้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องใครจะเอาเห็ดมาเด้อครับนี่ พานเต๋าไปเมื่อคืนเนี่ยครับ ไปประมาณตี 3เนี่ยครับพี่น้องกลับมาแล้ว ก็เลยว่ามาตามไปพาไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยเลยมาดูเห็ดพานเต๋าครับเนี่ย โอ้ ไปได้อยู่ว่า2 ตะกร้านี่ครับ มาพี่น้องไหนจะมาเอาเห็ดมาเด้อครับ ไปใส่เบ็ดไปใส่เสือ เอาเดี๋ยวติดตามนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันก่อนนะครับพี่น้อง ไปเนี่ยครับมาถึงหมายแล้วครับ
ครับผม
ดูด้วยครับนู่น ไปครับติดตามพี่น้องใส่เอาตรงนี้แหละก่อนนี่
แต่ตรงนี้เลยผม
<laughs> ไม่ได้ไปกันตรงไหนครับไป ไม่ได้ยินเสียงปลาบ่
นี่ไปตรงนู้นมา ไปกันแถวนู้นไหม แถวนู้นที่แคบไป
ไปอ่ะไป
มาแถวกลางดีกว่า
เอาเอ็มร้อยอ่ะ เอ็มร้อยเปิดฝาด้วยพี่น้อง <laughs> ใส่ทันไหมเนาะพี่น้องเอ้ยเบ็ด90หลังนู่นครับ1,100กว่า90กว่านู่น
เอาครับบริงานมาในดอกครับพ่อได้กิน
เขาก็รู้สึกว่าพอใช้ได้ครับปีนี้ที่แรกก็กะว่าจะไม่ได้เกี่ยวกันหรอกครับ มีแต่อย่าตัดแล้วตัดอีก ดีไอ้ต้องไอ้ขอบคุณไอ้โนอึนนี่แหละครับพี่น้อง
จากนี่ไปเลย
เอาจากนี่แหละ เนี่ยวิธีการครับ เปลี่ยนน้ำก่อนเด้อให้ปลามันได้ยินเสียง มันคิดว่าหมูมันเล่นน้ำแล้วมันก็มาเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญนะครับใส่เบ็ดนะผมใส่ช่าครับต้องให้พานเต๋าเนี่ยใส่เร็ว ผม เร็วอยู่อย่างหนึ่งครับคือกินแหละครับ <laughs> เออว่ะเหยื่อไส้เดือนมันใส่ง่ายเนาะ เหยื่อกับเหยื่อไส้เดือนแหละครับ ไหนดูเหยื่อกันสิ นี่แหละครับนี่ ขีตะลุยครับ ไป เลี้ยวทันไหมเนาะพี่น้องเอ้ย ซิกแซกไปทางไหนอ้อมนี่ไปเลยบ่ เออไปนี่แหละไป มีแตนไหมล่ะต้นไม้อ่ะ
นี่
เออต้องน้ำไหลนี่แหละ โอ้ไม่ได้ลงคลิปนานเลยพี่น้องเอ้ยขาดแต่ยากครับพานเต๋ากับมัวแต่ถอนมันครับไอ้พายุเข้าติดต่อกันเลยมันก็เน่ากันเลยไม่มีเวลาได้ หาอยู่หากินให้พี่น้องดูเลยครับผมก็ยากงานพันหนึ่งครับ ยากครับโกยมันนะครับลานมันนุ่น มันช่วงนี้เข้าเยอะไม่มีเวลาเลยครับ ก็เลยไม่มีเวลาได้ลงคลิปให้พี่น้องดูเลยโอ้ ขออภัย หลายๆด้วยพี่น้องเอ้ยคลิปไม่ค่อยมีเวลาได้ลงครับ เดี๋ยวต่อไปก็พยายามหาเวลาทำให้พี่น้องได้ดูหรอกครับ
มีป่ามีน้ำ
นี่แหละน้ำไม่น้อยแบบนี้แหละ มันจะมีปลา
ใส่ผมไหมล่ะมันก็ดู
เอาบรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง เบ็ดก็ใกล้หมดแล้วครับ นี่ก็ผักกระแยงด้วยพี่น้องเอ้ยนี่
หอมกรุบ
หอมกรุบครับพี่น้อง ผักกระแยงก็งามงามครับ ดูครับเขาก็สูงโอ้พอสมควรแหละครับ จนเสมอเอวเสมอหน้าอกผมนั่นแหละครับ น้ำก็ลาดขนาดด้วยข้างล่างน้ำก็ไหลครับ นี่ครับผักกระแยงพี่น้องเอ้ย มาเด้อใครมาเอาผักกระแยงอ่ะ ใครจะเอากระบอกเด้อครับพี่น้องเดี๋ยววันหลังจะมาเก็บให้ครับ เอาเดี๋ยวติดตาม อีกทีนึงนะครับเนาะ เนี่ยครับก็ใส่แล้วเนาะ โอ้ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
เรา
ดูครับ
เมียจนครับ
<laughs> ก็พานต่อสองคนกับพานหนึ่งปานนี้ยังไม่ออกมาเลยครับ เดี๋ยวติดตามมายามตอนกลางคืนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เข้าบ้านก่อนเด้อครับกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับค่อยออกมาทุ่มสองทุ่มเด้อพี่น้อง ครับเดี๋ยวติดตามครับ
ตามครับ
โอ้ยามกลับถูกเลยพี่น้องเอ้ย
จากปลายัง
เอาพานเต๋า ยกให้พี่น้องโอ้โห
โอ้ ยปลาเข็ง
พี่น้อง
ปลาหมอ
ปลาหมอครับ เอาปลาหมอกับหมานปลาหมอนี่นะวะ
แม่นเนี่ยบ่ชนะใส่เงียบ่เนาะมื้อนี้
<laughs> ตายเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลารุ่นนี้บ่ครับนี่ มันยังไม่ได้แถมแต่เหยื่อบ่ครับ
เข้าเช้าเข้าเช้า
นี่ครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมา ยามเบ็ดแหละครับ อันนี้ก็พานหนึ่งครับนี่เพิ่งมาครับ พานหนึ่งก็เพิ่งตักมันเสร็จนะครับพี่น้องตอนใส่ไม่ได้มาด้วยครับเลยพามาดูตอนยามเนาะ เอารุ่นกันพี่น้องเอ้ย โอ้ลมฝนมาเลยพี่น้อง ยามเบ็ดเสร็จไหมเนาะนี่เนาะ โอ้ย
ตายแล้ว คือบนหนวดหนวด
เอา เรียบร้อยเลยพี่น้อง
ปลาตะเพียนมาทางไหน
เฮ้ย
โอ้ยมือคันนี้จมครับ
นี่พี่น้อง
มืดคันนี้ถอนเบ็ดเลย
ไหนคันนี้ ป๊อดคันนี้ โอ้พี่น้อง
คันนี้ถอนเบ็ดเลยครับ
ถอนเบ็ดเลยครับปลาไหลแน่นอนเลยตัวนี้
อืม
เดี๋ยว
เอาปลาไหล
เอาปลาไหลก่อนปลาไหลก่อนปลาไหลก่อน
ใช่หลุดแล้วบ่นี่
ดึงไฟมา
หลุดแล้วบ่นี่
รุ่นพี่น้องรุ่นครับ
ยัง
ค่อยๆค่อยเอามือเท้า
ดึงอยู่เลย
มันเพิ่งถูกมันไม่รุดหรอก
โอ้ถอนเบ็ดเลย
เอารุ่นพี่น้องอยู่ไหมเนาะนี่เนาะ
โอ้กลัวไม่อยู่เลย ถอนเบ็ดเลยตัวใหญ่ครับคุณ โอ้อยู่เลย
โอ้ นี่ไปไกลเถอะดึงตรงไปเลยนี่
โอ้หลุด
รุด โอ้ยเรียบร้อยเลยพี่น้องใส่ไปไหมใส่ไปไหมเดี๋ยวมาอีกปลาไหลแหละแบบนี้
ใช่แม่นบ่
ดูดีสิ
แม่นปลาคอบ่
ปลาไหลปลาไหล
อู้นี่ใหญ่ทั้งทีปลาคอ
ใช่ไหม
ปลาไหลบ่กินทีหรอก ปลาไหลแหละ โอ้เบ็ดพัน
ปลาไหล
ตัวใหญ่คักนี่ครับ
โอ้ตัวใหญ่เติบเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวมันมาอีก
โอ้
อ๋อถอนหอดเบ็ดไป
มีเฮีย
เบ็ดเงี้ยงมันเริ่มจะซึกหมดแล้วบางอันก็จนไม่มีเงี้ยงเลยพี่น้อง
เอา
เอาอันนึงเอาตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวปลดตัวนี้ขึ้นมา
พันจนเลยมาสาปวดว่ะ จะไรตัวใหญ่เลย
ปลาตะเพียนมาจากไหนเนาะพี่น้อง
ปลาตะเพียนมาสาดที่
ปลาตะเพียนออกมาจากสระครับบ่นี่
นู้สะตะหมู อู้ขาดอะไรเลยวะ คือยังดี
ตอนนั้นเนี่ย โอ้
เอา
หนึ่งแต้มนะครับพี่น้อง
<laughs> เนี่ยของใส่พี่น้อง <laughs> เอากระชังมาใส่ก็คือจะไม่หมานครับก็เลยเอาถุงยาหิวมาใส่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ตายแล้วบัดนี้
โอ้เสียดายเด้เนาะ
อู้ตัวใหญ่ถอนเบ็ดเลยหนู เบ็ดถอน
อันนี้เราใส่ไปถึงแค่สระใช่ไหมแล้วกลับคืนอ่ะ
เอาอีกแล้วครับมาดู
เอา เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อน ไหนนี่นะครับพี่น้องเห็นไหม ไหนล่ะไม่ใช่ไปแล้วโอ้ปลาดุกน้อย
ลูกน้อยครับ
เห็นไหมครับพี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับ อ้าวมาแล้วมาแล้ว เอาขึ้นมา
เอาเบิดแล้ววะมันมันปลา
มันก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่นะเว้ย
ไปแล้ว
นู่
เอา โอ้ยหมานแบบไหนเนาะพี่น้องเอ้ยหน่วยเบ็ดเมีย้
โอ
หน่วยเบ็ดคือไว้ใจได้ไหมนี่นะ
มันไม่ใช่ก็บานดินออกจนหลุดไปเนาะ
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินหรอกครับ
ตายแล้วครับ
เป็นแบบนี้กินไม่ได้เอาวิ่งมาสวิงมาตักเอาบ่พี่น้อง
โอ้ ไม่พี่น้อง
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาครับมันไม่กลัวหรอกปลาดุกตอนนี้มันดื้ออยู่แล้วนะครับ
โอ้มึงใส่ลงไปดีๆนะเชือกพัน
ไปรุ่นข้างหน้าพี่น้องโอ้ย
ตายออดรอด คุณไหม
เดี๋ยวเห็นแล้ว
เมียเบิดครับ
โอ้อันนี้ปลาไอ้นี่พี่น้อง <laughs> อุ้ยรอยปลาช่อนใหญ่มากัดอีกทีหนึ่งไหมนี่
ไม่ใช่รอยปูป่ะ
ไม่น่าใช่นะ เนี่ยถูกปลาหมอ ดูเอาขึ้นมาดู ไม่ใช่รอยปลาช่อนกินอีกทีหนึ่งบ่นี่
หลุดมากนี่วะ
ดูว่ามันถลอกหมดเลยนู่นน่ะ ไม่ใช่ปูนี่ไม่ใช่แบบนี้หรอก โอ้ยหมานแต่ปลาหมอพี่น้องเอ้ย นี่แหละพานเอ้ย เดี๋ยวจะไอ้ตากแห้งๆส่งไปให้เด้อ <laughs> ใส่เบ็ดปีนี้ถูแต่ปลาหมอนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ยพันหนึ่งก็ดูผลงานซะเรื่อยเลยเว้ย <laughs> โอ้ยเจ้าพี่น้องเจ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับวันเดชแต่จะขั้นเอง
เอาติดตามพี่น้องของจริงอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้แค่ออเดิร์ฟครับพี่น้อง
เอาอันนี้เองนะไม่ใส่
รอยเก่าเขา
อ๋อเก่า
โอ้โอ้ปลาช่อนใหญ่อ่ะ
นะ
โอ้น่ะข้างอยู่บนฟ้าดูนะพี่น้อง <laughs> โอ้ย วาสนาที่ได้กินสำนีเลยพี่น้องนี่เบ็ดพวกผม
มึงถอดเบ็ดมาโชว์ดิ
คันรุ่นนี้อยู่ครับ
โอ้ย สุดยอด
เยี่ยมครับเยี่ยม เบ็ดพวกผมคันรุ่นนี้อยู่คันใหญ่กว่านี้ไม่ได้กินหรอกครับ
เอาเบิร์ดและเอาเบิร์ดครับ
เอาหมด ไม่ กล้าเดิน เฮ้ย อะไรล่ะ
หักเลยครับขั้นเบ็ดหนึ่ง
โอ้ พี่น้อง
หักยังเลยนี่
เห็นไหมครับโอ้ปลาไหลหนูมันดึงอยู่นู่นปลาไหลปลาไหลปลาไหล
อู้ไปเลยไปเลย
ปลาไหลมันดึงอยู่นู่น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบ็ดนี่ถ้าไม่ค่อยมีเงี้ยงอยู่ปลาไหลดึงไปนั่น
โอ้ หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้ว
โอ้
นั่นหลุด นั่นหลุด
โอ้ย ปลาไหลเด้อพี่น้องเอ้ย ค่อยๆค่อยๆช้าๆใจเย็นใจเย็น ค่อยๆแกะ
เดี๋ยว
มีดอยู่ในเอวนี่ไหม ค่อยๆตัดยาออก
ตัดหญ้าอะไรเข้าเขาเอ้า นี่ครับจับอะไรครับนี่สุดยอดบ่
เอาละครับ นี่ครับวิธีการครับ โอ้ยเอาไฟออกไฟเอาไฟออก
ล็อกแน่นล็อกแน่นล็อกแน่น ล็อกแน่น
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม หมานมาแล้ว อ่ะพานเอ๋ได้กินปลาไหลเด้อวันนี้ไม่ได้กินปลาหมอนะครับ
โอ้ทะเยงก็ไม่เอามาเนาะ
มันไม่หมาน <laughs> ใส่ถุงหิวเนี่ยมันหมานน่ะ ลองเอากระชังมาวะเรียบร้อย ถูกไหมนี่ไหน
อู้ตัวใหญ่อยู่ตัว
ไหนนี่ป่า
นั่นนี่
เอาขึ้นมาพี่น้องมองไม่เห็นดอก ปลาอะไร
โอ้
โอ้เจ้าพี่น้องเจ้าอยู่ งามยกโชว์พี่น้องกันเนาะโอ้ยงาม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 
งามงามครับตัวนี้ แจ๋ว
หันไฟออก เยี่ยมเอาปลดมันจะไม่ได้กินอีก
เอา โอ้
เอาเดี๋ยวรุ่นนี้ครับพี่น้องเนอะ โอ้ยถุงใส่กันได้พี่น้อง <laughs> ว่าจะเอาไอ้ไผ่แยงมากวนไม่หมานพี่น้องก็เลยแวะร้านค้าเอาไอ้ถุงหิวมา เอาติดตามพี่น้อง
เห็นไหมนะครับ
โอ้ ยามมาก็เกือบครึ่งทางอะเนาะ
โอ้ฉีกปลาคอครับ
ถุยแล้วบ่ ไหน อ้าว
หมันเลย
โอเคครับใส่ กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน ช่วงนี้เราไม่กินปลาใหญ่ครับกระดูกมันแข็ง เรากินแต่ปลาน้อยพอ เอาขึ้นมาให้พ้นโคกก่อนค่อยว่าหมัน
นู่รุดจ้ำ
โอ้รุดพอดีพี่น้องเอ้ย
รุดโคกพอดีครับ
โอ
นี้
ยี่
สุดยอด
เยี่ยม ปลายังไม่พ้นโคกอย่าว่าหมานไหมพี่น้องเอ้ยเบ็ดก็ได้ ยกขึ้นมากระลุดซ้ำพี่น้องดีนะได้อยู่ครับรุดบนโคกอ่ะ
โอ้เด็ดเลยสิ
เอาติดตามอีกครับโอ้ย อันนี้ถูกไหม
ไม่ถูก โอ้ปลาอย่างดี
ปลาช่อนน้อยดึงไปงั้น อันนี้ถูกนี่ โอ้ครับปลาช่อนก็ได้โอ้ยเห็นไหมน้องพี่น้องเอ้ยตัวมันดูบ่
ตายเลย
พี่น้องเห็นตัวปลาไหมครับ นั่นนะ โอ้ยจนตายแล้วครับนี่โอ้ยัง ปลาปีนี้มีแต่สับนี้แหละวะพี่น้องเอ้ยน้ำมันมาช้าโพดครับ มันมีน้ำบางไอโนอื่นนี่แหละ เอา
หมานเติมแล้วพี่น้องเอ้ย
คืออยู่พี่น้องคือ มาเด้อพันเอ้ยมาเอาปลาไปต้มเด้อ
เสียใจเดียวก็พี่น้อง
<laughs> ปลารวมวันนี้เรามาปลารวมมัน <laughs> วันนี้ ทางอิสราเอลมีปลารวมกินไหมเนาะนี่เนาะ
อะไรตัวน้อยพูดนะ
ไหน โอ้ยปลาเนาะมีแต่รุ่นเดียวกันหมดเลย พี่น้องเอ้ยรุ่นกระดูกอ่อน เอาปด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 มันจะไม่มัน <laughs> ไป
โอ้ถูกอยู่ครับนี่พี่น้อง ถูกอยู่ปลาน้อย โอ้นั่น เดี๋ยวมันอดทอดอยู่นั่น โอ้ตายแล้ว
พี่น้องเอ้ยปลาถูกหาปลาไม่เห็น มัน
ไงพูด
อย่ารุดด้วยล่ะ ยิงแต่ตัวน้อยอยู่ก็ได้
โอ้ ทำนี่ก็ทอดอิ่มแล้วครับ เร็วแรงดู
นี่แหละปลาน้ำ มาชาพูดพี่น้องมันได้คำนี้นะครับ
ปลากินเลย
ตัวน้อยที่กินลึกเนี่ย เอาเดี๋ยวติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิม เฮ้ยอันนี้ถูกตัวนี่ พันเตาอันนี้ถูก
เดี๋ยวปลดปลาก่อน
เอาอันนี้หมานดูพี่น้องบ่อน้ำไหลนี่ครับนี่ จากปลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมารุ่น ปลาอยู่บนนี่บ่นี่อยู่กับเขียวอ้อมสระนี่ละวันนี้นะ นี่อันนี้ถูกครับนี่มันเข้าไปพันอยู่ในยานั่น โอ้โห
อู้ ปลาคอป่ะ ปลาคอน้อย
ช็อตน้อยนี่ โอ้เอาใส่งามอยู่ เอาปดมันจะไม่หมัน
กินลึกเถอะปะ น่าจะปลาดุก
เอาพี่น้องรอบสองกันเด้อครับนี่ ก็รีบยามจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยรอบสอง พอดีตอนเช้า
โอ้ดุกครับ
ต่างคนต่างไปทำงานแต่เช้าครับ พันหนึ่งก็ทำงานแต่7 โมงตักมันก็ได้ผมก็ต้องไปทำงานแต่เช้าครับ
ท่านเตาป้าไปเก็บเห็ด
ก็จีเหลือแต่พานเตา พวกนี้ก็ตอนเช้าก็อย่าให้พานเตามายกคนเดียวนะครับ เพราะว่าพวกผมต้องไปทำงานแต่เช้าไม่มีเวลามายก อันนี้รอบสองก็ติดตามเลยพี่น้องกับหมานมาเลยครับนี่ แต้มน้อยแต้มหนึ่ง เหมือนเดิมเลยพี่น้องเอ้ยปลาแม่เดียวกันหมดเลย ว่าจะไม่ถอดเบ็ดกันเลยไม่ได้ทำนี้ เอา เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วเริ่มดึกก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยแล้วพี่น้อง
คนถ่ายกันตามงงแล้ว
นี่แหละครับรอบแรกอะ
เนี่ยครับ
โอ้ขันตัวใหญ่ไม่ใช่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ปลารอบแรกครับ โอ้ปลาตะเพียนเป็นปลาแดกเร็วแต่น้อนี่เนาะ เอาเดี๋ยวรุ่นไปเรื่อยพี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับ
เอาละครับ
ตัวที่สองครับนี่ของรอบสอง
ปลายังมุนี่
ปลาอะไร
โอ้ปลา
โอ้ปลาช่อนแม่เดียวกันนี่แหละครับข้อเก่า
แม่เดียวกันนี่แหละครับ
ครับพี่น้อง
<laughs> ตรุ่นนี่แหละปลาไหม
เอา สำนี่แหละกระดูกอ่อนพี่น้อง เอาเดี๋ยวค่อยรุ่นอีกครับพี่น้องครับ โอ้ เบ็ดโกงเลยพี่น้องเอา รุ่นครับปลาอะไรเนาะนี่เนาะ
ถอนเลยอยู่บ่ครับนี่
อยู่เด้อ
ขาด
เรียบร้อยขาด
เบ็ดหัก
โอ้ เบ็ดหักเลยครับพี่น้องเห็นไหมนี่ โอ้ปลาไหลแท้ๆดิเนาะ
อะไร
ป๊าด พี่น้องครับ เบ็ดหักคอรอครับ เอาปักไว้นี่ก่อนพรุ่งนี้อย่าลืมเก็บไปด้วยเด้อเต๋าเอาไปมัดใหม่ โอ้ปลาใหญ่ก็ไม่มันหรอกพี่น้องเอ้ยไม่รุดกะหักกะขาดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนครับมันแต่ปลาสำนั่นแหละ เบ็ดก็ได้ วาสนาคือไม่ได้กินปลาใหญ่เขาหรอกครับ
หักไปเลย จักไปยัง
เอาแล้วครับนี่ จมเลยครับคันเบ็ด จากปลาอะไรดอกครับ ปลาไหลบ่พี่น้อง
ยังอยู่ครับนี่
อยู่ครับอยู่ ค่อยๆ
หางมัน
โอ้โห
หางมันติด ติงอยู่ ปลาสะบุง
เด็ดยาไกลๆออกไปก่อนอย่าเพิ่งไปถูกตัวมัน ปลาดุก โอ้ยปลาดุกหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาทำให้น้อยสมัยนะครับ พองามๆมีนะพี่น้อง ว่าเป็นปลาไหลครับ ตอนใส่บอกไว้ว่าใส่ปลาไหลนะตรงนี้ ที่ยังปลาดุกมากินด้วยครับนี่
กัดวะ ปู
ปูกัด เอาปลดก่อน เอาถูกอีกแล้วพี่น้อง ปลาแม่เดียวกันนี่ครับ นี่แหละครับวาสนาได้กินสำนี่แหละพี่น้อง คันใหญ่กว่านี้กับเบ็ดฮัก <laughs> ไม่ฮักกะรุดครับ
โอ้
<laughs> ได้แต่สำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาสำนี่ก็เอาสำนี่แหละครับ
พันหัว
นั่นตัวมันเนี่ย
ไหน ปลาไหลเลยพี่น้อง โอ้ ทำไมอะทำไมจะไม่รุดวะเฮ้ย
ไปหน่อย
นู่นตัวอยู่ฝั่งนู้น
อะไรเล็กๆเดียว
เอามา
ไม่น้อยดอกเอาใส่รวมกันนี่นะพอดี ใหญ่รุดนะ ดึงมา ขาด เบ็ดขาด
เลือดหัก ปาดหัวมันออก
นู่น
อยู่เบ็ดอยู่
หัก
ก็ดังโป๊ะเลยนะ
เบ็ดอะไรกรอบครับเถอะ
ไอ้จนมาดังโป๊ะเลยนะ
เอาครับโอ้ รอบสองก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไอ้ นี่นะครับผลงาน สองรอบครับได้ประมาณสักกิโลหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องปลามันตัวไม่ใหญ่นะครับโอ้กันตัวใหญ่เนี่ยหลายเติบอยู่ด้วยครับ ปลาไหลก็สองตัวปลาตะเพียน ก็ สำหรับไอ้คลิปนี้ก็ตอนเช้าอาจจะไม่ได้มาดูด้วยครับ เพราะว่าให้พรานเต๋ามายกคนเดียวเนาะ เพราะว่าพวกผมกับพรานหนึ่งก็ไปทำงานแต่เช้าครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องของพวกผมด้วยนะครับ พรานอีสานใต้ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ครับผม
ก็ดึกแล้วเนาะพี่น้อง ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ครับ